สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะอูอยากจะมาแนะนำวิธีการไปสมัครงานหรือว่าไปสัมภาษณ์งานนะคะที่ Kindergarten อันนี้จากประสบการณ์ตรงๆของอูเองเลยนะคะ ก็คือปี สองพันสิบเก้า นะคะอูเริ่มทำงานที่ Krippe หรือ Nursery นะคะเเป็นเวลาประมาณ สิบ เดือนเนาะแล้วตอนนั้นเอออูก็เริ่มไปถามครูใหญ่แล้วนะว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อครูใหญ่เขาก็แบบอิดออดอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเขาเขาที่ Kindergarten เขาจะเรียกว่าเอ่อ Personalschlüssel ก็คือ Erzieherin จะต้องมีเท่านี้ Kinderpflegerin จะต้องมีเท่านี้แล้วจำนวนเด็กเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยให้มันแบบ balance กันอะไรเงี้ยค่ะอูก็เลยเออฉันไม่เออฉันไม่หวังอะไรละจากจากกับทางโรงเรียนนะคะก็คิดคิดในใจเองอะนะคือฉันต้องไปหาสมัครงานที่อื่นละก่อนที่ฉันจะ arbeitslos อะไรเงี้ยตกงานใช่ไหมคะ ก็อูก็ส่งงานใบสมัครงานไปหลายที่เลยเหมือนกัน แล้วก็มีที่หนึ่งเป็นของ Stadt เมืองแถวแถวบ้านนะคะเป็นของของเอ่อของหลวงอะโรงเรียนหลวงอะว่างั้นเถอะแล้วก็เขาก็เรียกอูไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ ก็โอเคถึงวันนัดใช่ไหมอูก็ต้อง เราต้องเตรียมอะไรบ้างก็คืออูก็ต้องซ้อมอ่านก่อนเลยว่าอูเขียนอะไรไปบ้างไม่ใช่ไปถึงแล้วแบบเออตกใจเขาถามมาว่าเคยเรียนโรงเรียนอันไหนมาอะไรเงี้ยแล้วฉันลืมหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตกใจแล้วก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องอ่านอะไรไปด้วยที่เราเขียนอะให้มันตอบให้มันตรงกันในนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประวัติการเรียนของเราอาจจะเคยฝึกงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจำปีจำพศจำอะไรให้คศอะไรจำให้ได้ขึ้นใจอะนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องเสื้อผ้านะคะ อูก็ใส่กางเกงแบบเรียบๆเลยสีดำนะคะเป็นกางเกงผ้าไม่ใช่กางเกงยีนอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูง แต่ว่าเป็นรองเท้าส้นสูงที่ต้องเดินได้ด้วยไม่ใช่แบบว่าเดิน <laughs> แบบว่าเดินเหมือนคนแบบขาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเข้าไปข้างในในห้องสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมันก็เออน่าเกลียดนิดนึงก็ซ้อมเดินที่บ้านไปก่อนแล้วก็เอออูใส่เป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อปกที่มันมีปกอ่ะเหมือนเสื้อเชิ้ตอะค่ะแล้วก็เป็นมันจะเป็นลายทางทางลงใช่ไหมขาวดำสลับกันเพื่อที่ให้เราดูไม่อ้วนแล้วก็เสื้อสูททับแบบแต่งตัวเหมือนแบบจะไปสมัครงานที่สายการบินอะไรเงี้ยเอ่อแล้วก็ ถัดไปนะคะไปก่อนเวลานิดนึงแต่ว่าอย่าไปก่อนมากเพราะว่ามันจะทำให้ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ แล้วก็เอ่อน้ำเปล่านะคะเอาติดไปด้วยเผื่อแบบว่าตื่นเต้นมากแล้วปากแห้งปากเป็นขุยลิปมงลิปมันอะไรเงี้ยค่ะเตรียมไปให้พร้อมนะคะแล้วก็เอ่อ เอ่ออันนี้เล่าประสบการณ์ก่อนนะคืออู้ไปถึงใช่ไหมคะวันนั้นก็คือเดินขึ้นไปถึงชั้นนั้นชั้นนี้เขาก็แนะนำคนเขาก็บอกทางเนาะให้เดินขึ้นไปที่ตึกมันเป็นของมันเป็นที่ Rathaus อะค่ะแล้วพออู้เดินขึ้นไปถึงก็จะมีผู้หญิงคนนึงเขายืนอยู่ก่อนแล้วเขาก็มาสมัครตำแหน่งเดียวกันเลยเพราะเขารับแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ก็ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็คงวัย อ่อนกว่าอูไม่เท่าไหร่อ่ะเขาแกะเขาผูกแกะอย่างเงี้ยสองข้างอ่ะแล้วก็แบบถักเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผมก็จะมีกิ๊บสีสีติดอะไรอย่างเงี้ยคือคือคุณไม่ได้อายุเออสิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยคือแต่งตัวแบบนั้นคือบอกตรงๆแบบ no go มากแล้วก็ใส่เสื้อแบบเออเหมือนเสื้อพูลี่ตัวใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็กางเกงแบบจ็อกกิ้งแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบอะไรคือแบบอู้เห็นแล้วแบบ เฮ้ยมันใช่เหรออะไรเงี้ยหรือว่าเราแต่งตัวเวอร์หรือว่าคนที่เขาทำงานในสาย kindergarten เขาจะต้องแต่งตัวให้เข้ากันเป็นเป็นเด็กให้เข้ากับแบบเออว่าเราทำงานกับเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าในความคิดของอุนะคะการแต่งตัวน่ะ คุณต้องแต่งตัวให้ดูน่าเชื่อถือน่านับถือเพราะยิ่งทำงานกับเด็กแล้วอะไรเงี้ยแล้วผู้ปกครองเห็นคุณแต่งตัวอย่างเงี้ยเออเขาจะไว้ใจให้คุณมาเลี้ยงลูกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้นะอันนี้ความคิดของอูเองคนอื่นคิดยังไงก็ แล้วแต่ นะคะก็คือแล้วก็เรื่องรองเท้าก็อย่าลืมอย่างที่บอกว่าให้ใส่รองเท้าที่เดินที่เดินได้ไม่ใช่เออรองเท้าที่สูงเกินไปหรือกัดส้นหรือรองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนั้นนะคะอูเดินเข้าไปก็ ไปเจอพอเปิดประตูเข้าไปปั๊บ ไปเจอคนที่สัมภาษณ์ทั้งหมดห้าคนนะคะ คนแรกเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนอนุบาลที่รับสมัครแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงก็คือเป็น Erzieherin เป็นผู้ช่วยแกแต่ผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่พูดเลยเขาจะนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้ชายเป็นเขาอยู่ใน Gemeinderat ก็คือในอำเภอนั้นนะคะของเป็นของหลวงแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงก็ใน Gemeinderat เหมือนกันแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงคนนี้เป็นคนสัมภาษณ์อุก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาหาพนักงานอะพวกฝ่ายบุคคลอะไรว่างั้นเถอะของ Rathaus นะคะ ก็เอ่ออูก็มีอึ้งนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไปทำสมัครงานที่ไหนแล้วแบบว่ามีคนนั่งรอห้าคน คือตื่นเต้น มากแล้วคือสายตาทั้งห้าคู่มันจ้องมาที่อุใช่ไหมแล้วแบบเราก็ยิ้มยิ้มอย่างเดียวแล้วก็ถามแบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเขาก็รีบพูดเลยนะแบบว่าไม่ให้เราตื่นเต้นกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ถามเลยอะไร wie geht's เธอหาที่จอดรถได้ไหมเธอจอดรถตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เราตื่นเต้นจนประสาทระเบิดไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อเขาก็จะเริ่มถามเลยนะว่าทำไมคุณถึงมาสมัครงานที่เราทำไมถึงลาออกจากเออทำไมถึงจะจะออกจากที่ทำงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้องเป็นไรเนี่ย ฮัลโหล โอเค เออเขาแล้วก็เลยบอกว่าเออก็คือพูดตรงๆอะนะคะบอกว่าเพราะว่าเออครูใหญ่บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเออเขาจะรับอูต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาต้องคุยกับทางโบสถ์ก่อนเพราะอูทำงานที่โบสถ์คาทอลิกไงเออ Kindergarten ของโบสถ์คาทอลิก นะคะก็คือ ก็บอกเขาไปตรงๆแบบนั้นเลยนะคะไม่ห้ามโกหกเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเออมันจะโป๊ะแตกนะคะแล้วก็ เอ่อเขาก็บอกว่าเออให้แนะนำตัวว่าเคยทำงานอะไรแล้วว่าอยู่ที่นู่นทำงานอะไรบ้างอูก็บอกเออเคยทำงานที่ Krippe แล้วก็มีเด็กกี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายเขาฟังอันนี้คือมันเป็นคำถามที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มเลยคำถาม
แล้วก็ถามที่แบบที่ใครไปสมัครงานไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนอะไรเงี้ยเขาจะต้องถามอะเป็นคำถามที่แบบอุแบบมองบนอะก็ดีนะที่แบบเออเราไปดูใน search หาดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคตอบไม่ค่อยไอ้นี่มากไม่ค่อยไม่ไม่ใช่แบบว่าไปนั่งแล้วแบบเอออึ้งตอบอะไรวะจะตอบอะไรดีเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะเรายิ่งแปลจากไทยสมองมาเป็นภาษา Deutsch แล้วก็กว่าจะพูดออกไปอีกป่านนี้เขาก็คงเออเออ next next Frage คำถามต่อไปอะไรเงี้ยเพราะเราไม่พูดอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างเช่นคำถามแรกนะที่เขาถามอูนะ Stärken ก็คือจุดจุดแข็งของคุณใช่ไหมคะก็คืออูก็จะตอบไปว่าอูเรียนรู้เร็วแล้วก็ไว้ใจได้แล้วก็อูเป็น เอ่อมีลูกสาวอยู่แล้วคนหนึ่งอูมีประสบการณ์กับเด็กตั้งแต่เล็กจนถึงลูกสาวอูตอนนั้นก็คือเข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อูทำงานที่ Krippe ก็คือเอ่อ ก็คือเขาสามารถไว้ใจอูได้ว่าอูสามารถดูแลเด็กได้แล้วก็อูเป็นคนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดพูดไปอะอะไรที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็จดจดเอาไว้ก่อนซ้อมที่บ้านเอาไว้ก่อนในการพูดแล้วก็การออกเสียงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จุดแข็งเอ่อจุดอ่อน <laughs> พูดผิดจุดอ่อนนะคะก็คือไม่ใช่ไปตอบเขาโพ่งๆเลยแบบเออฉันขี้เกียจหรือไม่ก็ฉันชอบตื่นสายคือไม่อยากมีใครเขารู้รู้เรื่องตรงนี้ของคุณนะคะก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนจุดด้อยของคุณอะมาเป็นจุดแข็งอย่างเช่นนะคะ เอ่อถ้าใครไม่รู้จะตอบเลยจำประโยคนี้ไว้เลยนะ Ich versuche immer alles richtig zu machen und frage lieber noch einmal nach, um keinen Fehler zu machen ก็คือเอ่อฉันพยายามที่จะทำอะไรให้มันถูกต้องเสมอแล้วก็ชอบถามเอ่อถาม เอ่อ nochmal und nochmal อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะฉันจะได้ไม่ทำอะไรผิดผิดพลาดอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะรำคาญนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉันถามเยอะแต่ว่าฉันก็อยากให้งานมันออกมาดีคืออย่างเงี้ยค่ะพูดอย่างเงี้ยนะหมายเข้าใจไหมว่าเอาเอาเอ่ออย่างคนอื่นเขารำคาญเราอย่างเงี้ยก็คือมันก็เป็นจุดจุดด้อยใช่ไหมที่ทำที่เราไปทำให้คนอื่นเขารำคาญแต่ว่าไอ้จุดแข็งที่มันผสมอยู่ในคำพูดคำเนี้ยก็คือ เราต้องการให้งานมันออกมาดี นะคะก็คือคุณก็เอาลองพวกคุณคุณก็ลองเอาไปคิดดูว่าจะพูดยังไงนะคะก็แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งอันนี้ก็โดนเหมือนกันโดนถามเหมือนกันนะคะ คุณเห็นตัวเอง เอ่อยังไงอีกห้าปีข้างหน้า Wo sehen Sie sich in fünf Jahre อุแบบเออ ดีนะฉันเตรียมตัวไปจากบ้าน บางคนอาจจะไอโซคืออู้คิดในใจนะฉันอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยเลนเต้นอนอยู่ริมทะเลชายหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอบไม่ได้นะคะห้ามตอบ ก็ อูก็ตอบไปว่าเออฉันอยากจะเอ่อทำ Weiter Weiterbildung ก็คือเรียนต่อ Erzieherin หรือไม่ก็ฉันอาจจะทำเอ่อ Schulung หรือว่าพวกเอ่อเกี่ยวกับการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีการแบบเอ่อ train training อ่ะแบบว่าไป Schulung ประมาณวันสองวันอะไรเงี้ยอย่างเช่นเทมากพาเด็กออกกำลังกายก็คือพวกสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถบอกได้ว่าเออฉันอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่ก็เรียนต่ออย่างงู้นอย่างนี้ให้มันเห็นแบบเออว่าเราเอ่อต้องการที่จะพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออ มีอะไรอีกอะที่อูถูกถาม เอ่อ Wie gehen Sie mit mit เอ่อ Stress um กับการทำงานกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอูก็จะบอกเขาว่าเออฉันเอ่อ ตั้งแต่ที่ว่า อูมาเยอรมันใหม่ๆเนาะอูก็เป็น Au pair ใช่ป่ะก็คือทำงานกับเด็กจนชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อธิบายไป bla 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 ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อูไม่ เอ่อถึงจะ stress ยังไงอูก็ <coughs> พยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองแล้วก็เอ่อคุยกับเด็กแบบปกติพยายามอธิบายแล้วก็ อาจจะมีการ <laughs> ถอนหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
แล้วก็เออมันจะมีคำ
นะคะคำถามอีกพอดีของอูอ่ะอูเป็นคนที่เขียน Bewerbung โดยที่ไม่มีเอ่อ Lücke Lücke ก็คือว่าอย่างสมมุติว่าหายปีนึงอ่ะเราหายไปคือเราไม่ได้เขียนอะไรไปว่าปีนั้นอ่ะเราทำอะไรใช่ไหมอูของอูอาจจะไม่มีแบบนี้อูจะเขียนเต็มเลยว่าเอออาจจะไปเรียนภาษาหรือเรียนอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครใครที่ เอ่อมี Lücke ก็พยายามไม่รู้นะไม่อยากให้ให้โกหกแต่พยายามที่อย่าให้ Bewerbung มี Lücke หรือไม่ก็อาจจะบอกว่าเออไปแลกเปลี่ยนเออวัฒนธรรมเอา im Ausland ก็คือไปท่องเที่ยวหรือไปแต่ไม่ใช่บอกว่าคุณนอนตีพุงอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูน่าเกลียดอะไรเงี้ยแล้วคนเยอรมันจะไม่ชอบมากๆนะคะขอบอกตรงๆเลยคือเอ่อว่าการเขียน Bewerbung แบบมี Lücke ก็คือไม่รู้คุณเขาหาคุณหายไปไหนห้าปีอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าห้าปีคุณไม่ได้ทำงานคุณก็บอกไปว่า เออฉันเลี้ยงลูกอยู่บ้านหรือไม่ก็เออ เออเขาเรียกอะไรอะ หรือไม่ก็เออเป็นแม่บ้านอยู่ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามนะคะที่แบบว่าเออคุณตอบไม่ได้อะไรเงี้ยคุณก็ตอบเขาไปว่า
แล้วก็มันอาจจะมีคำ
Ich bin mir nicht sicher aber ich glaube dass จุดๆๆก็อธิบายไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าห้ามตอบเลย ich weiß es nicht keine Ahnung มันเป็นคำตอบที่แบบว่า มันทำให้ดูว่าคุณไม่เอ่อเตรียมตัวมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็สำหรับของอุนะคะประสบการณ์ของอุก็คงจะมีแค่นี้แต่ถ้าใครมีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานของเอ่อทาง Kindergarten นะคะก็เอามาแนะนำต่อกันได้นะคะหรือเขียนตั้งโพสต์ขึ้นมาใหม่ได้เลย ก็ถ้ายังไงขอให้ทุกคนสนุกกับการทำ Ausbildung นะคะแล้วก็ขอให้โชคดีหา Praktikum แล้วก็ให้เอ่อขอให้สมใจหวังในสิ่งที่คุณตั้งความฝันเอาไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ย้าย location มาที่ห้องทำงานอุนะคะ ก็ <coughs> หลังจากที่อุรออยู่ประมาณหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกัน เขาก็ทาง Rathaus นะคะ เขาก็ส่งจดหมาย มาว่าอุได้รับ การเลือกในการเข้าทำงานที่นี่นะคะ ก็คือแบบดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมาก เพราะว่าวันนั้นอ่ะมันมีผู้หญิงที่เดินเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนหน้าอุคือหลายคนมาก ทั้งคนที่แบบเออดูดีมีอายุ คนที่แบบเออยังเป็นวัยรุ่น ยังแต่งตัวเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วอุเป็นคนหัวดำคนเดียวอะที่เป็นคนต่างชาติคนเดียวที่วันนั้นที่อุเห็นนะ ก็มันก็เป็นความภูมิใจที่สุดนะคะของตัวเองในณตอนนั้นเลย แล้วก็คือพอหลังจากนั้น หลังจากที่ได้รู้ว่าเขาเลือกอูเข้าทำงานนะคะ อูก็ไปคุยกับครูใหญ่ คือโรงเรียนเดิมที่อูทำงานอยู่ที่คริปเปียนะคะ ว่าตกลงว่ายังไงทางโบสถ์อ่ะเขาจะต่อสัญญาให้ฉันไหม เพราะว่าโรงเรียนของอูอ่ะมันมันเป็นของโบสถ์คาทอลิกที่เนี่ยที่หมู่ที่ในเมืองที่อูทำงานอยู่นะคะ ครูใหญ่เขาก็ประมาณว่าเขารู้แล้วแหละว่าอูไปสมัครงานที่อื่นเพราะอูลางานไป เขาก็เลยบอกอย่านะ เธออย่าไปไหนนะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปกดดันกับทางโบสถ์ สรุปก็คือทางโบสถ์เขาต่อสัญญาให้อูอีกหนึ่งฉบับ ก็เป็นการต่อสัญญาฉบับที่สอง แต่ก็ไม่ใช่สัญญาถาวรนะคะ แล้วทีนี้อูก็มาชั่งใจดูอีกทีหนึ่งว่าอูจะเลือกทำงานที่ไหนดีกับทางเอ่อ Kindergarten ของ Stadt นะคะ หรือจะทำงานที่นี่ต่อไปของโบสถ์คาทอลิกกูก็มันก็ได้คำตอบออกมาแล้วว่าอุเลือกทำงานที่เดิมถึงอุจะไม่ได้สัญญาถาวรเหมือนกับที่ทาง Kindergarten ของ Stadt นะคะ ก็ เพราะว่าหนึ่งเรื่องเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยเท่ากัน แล้วก็สองการขับรถก็คือโรงเรียนที่อุทำงานอยู่ตั้งที่ตั้งแต่ฝึกงานอยู่เนี่ยของคาทอลิกโบสถ์คาทอลิกนะคะ อุเอ่อขับรถแค่ประมาณสิบนาที แล้วก็ไอ้โรงเรียน Kindergarten ที่ใหม่เนี่ยขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงค่าน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยใช่นะคะ แล้วยิ่งหน้าหนาวก็ต้องยิ่งตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วตอนนี้นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอุก็ได้รับสัญญาถาวรแล้วเนาะตอนเดือนพฤษภาเดือนเดือนที่แล้วอะได้รับสัญญาถาวร แล้วก็ที่นี่นะคะมันเหมือนบ้านหลังที่สองของอุก็คืออุฝึกงานที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วก็เอ่อถ้าสมมุติว่ามันมีกลุ่มไหนที่คนขาดอุก็สามารถเขาเอ่อครูใหญ่เขาก็ไว้วางใจให้อุไปช่วยงานที่กลุ่มนั้นที่กลุ่มอื่นได้ แล้วก็มันเขาเรียกอะไรอะเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยคือเขารู้จักอุมานานแล้ว แล้วก็สาอูสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ทุกคนอะไม่มีปัญหากับใครทั้งนั้น แล้วก็ มันเป็นความเคยชินกับการเดินทาง แล้วก็ เพื่อนร่วมงานกับเด็กนะคะ คือเด็กทุกคนอะทั้ง Kindergarten ทุกคนรู้จักอูหมด ไม่ว่าจะกลุ่มเด็กเล็กหรือว่า อีกสี่กลุ่มที่เป็น Kindergarten ที่เหลือคือเดินไปไหนเขาก็จะแบบฮัลโหลวาชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันก็นะ คือความสบายใจอะสบายใจที่ไหนคุณก็อยู่ที่นั่นต่อไปอะนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะนานมากเกินไปนะคะ ก็ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดติดตามใครมีคำถาม หรืออยากจะแนะนำอะไรอุอะไรเงี้ยก็เขียนเข้ามาได้นะคะ หรือว่าก็ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์แบบอื่น หรือคำถามแบบอื่นอะไรเงี้ยค่ะ มาโพสต์กันที่กลุ่มของของอุได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย